ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ไม่ฟังจะเสียใจ 5 ราศี เลขธูปให้โชคครั้งใหญ่ เสริมดวงยังไงให้ได้รับเงินล้านกลางเดือน 1. ชาวราศีเมถุน ดูเหมือนว่าคุณจะได้โอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามา ซึ่งค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโอกาสจากเพื่อนฝูง หรือโอกาสที่มาจากคนไกล หรือโอกาสใหม่ๆ ทางโชคลาภ เรียกได้ว่าเป็นปีที่ช่องทางในทางการเงิน มีเข้ามาหลากหลายรูปแบบ คุณต้องรับโอกาสนี้ไว้ รายจ่ายของคุณจะเริ่มลดน้อยลง มีรายรับเพิ่มมากขึ้น หากการเดินทางครั้งนี้จะมีโอกาสได้เลขเด็ด ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถ หรือมีเหตุการณ์สำคัญทำให้คุณนั้นสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วอาจจะถูกรางวัลใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเมตตาทำให้ชีวิตของคุณนั้นมั่งมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากยิ่งขึ้น อันดับ 2 ชาวราศีกุม ช่วงนี้งานไหนๆก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จดี แถมมีโอกาสได้โยกย้าย ปรับเปลี่ยนไปสู่งานที่ใช่ และมีโอกาสได้ผลกำไร หรือผลตอบแทนที่ดีเกินคาด มีแนวโน้มจะได้พบงานที่ใช่ และตรงใจ บอกเลยว่าจะทำออกมาได้ดี และมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของคุณ ในการปรับเปลี่ยนเงินเดือนให้เพิ่มมากขึ้น หนทางยังอีกยาวไกล บอกเลยว่าหากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คนใกล้ตัวจะนำเลขมงคลมาให้ ให้ซื้อไว้สักใบ อาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ กลายเป็นเศรษฐีใหม่ภายในเร็ววัน อันดับ 3 ชาวราศีกรกฎ ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยทางธุรกิจของคุณ แต่อย่างไรก็ดี อยากให้คุณระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจจะมีคนจ้องอิจฉา และกลั่นแกล้งได้ แต่อย่างไรก็ดี ธุรกิจการค้าการขายจะปังและโดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด แถมช่วงนี้โชคลาภรวยก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร หมายเลขทะเบียนรถหรือทะเบียนบ้านจะให้โชคก้อนใหญ่แก่คุณ อาจมีสิทธิ์พลิกผันกลายเป็นเศรษฐีโดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว อันดับ 4 ชาวราศีตุล ราศีตุลบอกเลยว่าใครที่ทำงานประจำจะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษทำให้การงานเกิดความราบรื่น ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการ คุณจะพบเจอหุ้นส่วนที่ช่วยเหลือและต่อยอดธุรกิจของคุณทำให้ออกมาดีกว่าเดิม มีโอกาสรับทรัพย์หนัก หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ บริเวณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือวัดวาอารามที่คุณเคารพนับถือ จะดลบันดาลให้โชคก้อนใหญ่แบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเลยทีเดียว ท้ายนี้ท่านที่เกิดในราศีกัน ราศีกันคุณจะมีโอกาสที่จะเติบโตทางด้านการเงินเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากนี้จะมีโอกาสทำเงินใหม่ๆเข้ามา ช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น หากคุณอยากซื้อสิ่งของใหญ่อาจจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน บอกเลยว่าจะสามารถซื้อได้ จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเกินคาด มีความก้าวหน้า แล้วก้าวเข้าสู่ความเติบโตไปอีกขั้น ช่วงนี้จะมีเงินรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม มีโอกาสกินดีอยู่ดี หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อบริเวณตลาดสด จะถูกโฉลกกับท่าน อาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ มีสิทธิ์กลายเป็นเศรษฐีแบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว